ສະບາຍດີສະຫວັດດີເດີ້ພີ່ນ້ອງເອີຍມື້ນີ້ກະສຽງແຮມແຮບແດ່ເດີ້ພີ່ນ້ອງເພวະວเป็นັນดວັດນາປວັດດ່2-3ມື້าามລ້อມาาື້ນີ້ອາການໄຂແນ່ພີ່ນ້ອງແຕ່ວ່າສຽງພັດມາແຮບເນາະມື້ຕະກ້າວບໍ່ຈັກເປັນໄຂບໍ່ຈັກປວດຫົວອີ່ຫຍັງຕໍ່ມື້ນີ້ໄຂແນ່ແລ້ວຄັัວ່າສຽງແຮບນະເພິນມາເຈาะສ້າງວາດານນາ อึดน้าอึดไนพี่น้องเจาะลงกไปกับมูิมีน้ำลายสำใจกับมาล้อรุ่นล้อเบิกเหมืนกันบรรพเจาะแล้วเลยเนาะหากัเริ่มลงมือเจอาะบอดนน้าอันี้การขอซื้อน้ำในน้องสะกับเจ้าเนาะอ,อยู่ในสวนนะพี่น้องเอาจักสูบสูบเอามากกว่าข้าบูมีน้ำ มิวกี้ก็เล่นอยู่มิวกี้มื่งเศร้านี่อันจักซาำได้พี่น้องลูกตื่นนั่งคุกมกอยู่ในอู่แม่ตื่นน้ำลังยิงนิดเสียงแม่ตื่นนอนเอิญใส่บอกมิวกี้ตื่นแล้วบ่พูดผิดลูกอันหันมาแหนมบึงเท้าแหนมบึงไวเลยมิวกี้เสียงแปลกๆบ่มิวกี้บ่มิวกี้สิว่าเสียงไผ้มาตื่นนอนมาเสียงหาย ลิ้นเพชรยังไม่แขวนผ่าลูกเมียเป็ดยังอีแลนี่เอ,อ้ยเป็ดยังอีแลนี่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 น่ะฮะลิ้นไม่แขวนผ่าสะแพนบ่เดินเลื่นชุ่มเฮาวผ่านน้ำอึดต้องน่องเจาะมาหาหกบ,บอดเลยได้แต่บ่มีน้ำ ีก็คนเจาะกับยามเบิ่งอะไรยามเบิ่งหน้าบ่วบัวได้มันมีบ่มีเนาะแถวทรายหัวนี่ก็พอมีอยู่แต่ว่ามันก็สิมีบ่วลายที่เก่าอะไรพี่น้องเลยกำลังเจาะอยู่จักจักเมตรประมาณสี่สิบเมตรบ่หรือเท่าใดนี่แหละพี่น้องราคากะบ่ท่านหู้รายละเอียดทั้งเหมืนเนาะจังนน้จังทามซุ้มขอน้องแท้าหัวน่องน้องปัจจัยยังไม่ได้ทามเหิืนว่าราคาเจาะเท่าใดใส่ใดหัวจาะลวดเนาะ ถึน้ำลลายเนี่ยก็ยังไข้น้องพี่นองอดน้ำแหงนี่แหละทารุ่นทาสมบัแก้วโรตน่้อนลูกปัาปลานู่ม,มิวกี้อยู่นี่รเลยพมิวกี้กันไปนืองอื่งบทันได้มาเนาะในไหนุดชี้ด้วลูกออชี้แแดกแแดกน้องเอ้ยชี้หลุดชี้หลุดทางสาง พนกระตกบ่แห้งนะพี่น้องตกค่อยๆอยู่แต่กระตกเพิ่งเติบอยู่เดี๋ยวมันเจาะจักเล็กจักทอดแล้วเพิ่น๋ยวลงไปเนาะความความหลึก40เมตรพี่น้องเช้าวันนอกข้งหน้าเฮาหลึกว่าหันกับ,บ่ได้เนาะเต็มที่กับ,บ่เกินนีพี่น้องจักเล็กเนาะบางคนตุบแดง คนตกกว่าแหง้งแล้วก็ตกเฮิงอ,อยู่แต่เปียกแต่หน้าดินน้อยเดียวเฮาพี่น้องแต่ไข่กว่าตกตะเก้าตะเก้าแล้วแบบพาะหน้าดิน่นบ่ายย้อนเด้เอาน้น้องก็จ้เนาะขอนเนาะขอเพิ่นละกะเอาเงินให้เพิ่นพี่น้องเพราะว่ามันบ่มีน้ในสวนเพิ่นเนาะ ตอนนี้พอมิวกี้กัมาแต่ยังอืนะพี่น้องบักเด้ตเป็นก็คือมีอยู่เหเอียอันนี้บ่กแกแรงได้เทลมานี่ยนี่มันมันเต็งกันตายอยู่พี่น้องเอาไปเห็ดประเดกอื่นพังลูโดยอะไรเห็ดประเด็กอื่นเนาะพี่น้องมากินแซ่บ มันถือหรือมันแพงถือใช่ไหมป้าอะไรไ่ร้ายก็เต็มคอยเปิดก็ได้เาส่งไปไทยได้บรรจอุผนขายไปสิบเอ็ดโลโลละร้อยสิบบาทหนึ่งพี่น้องเอ้ยอีอย่างตาช่างเขาแข่งอีกบักลน์นึงได้สิบเอ็ดโลเนาะทนได้สิบเอ็ดโลอื่นเพิ่งกระชกกอตัวอื่นเพิ่งกระชกสิบเอ็ดโลเพิ่งกระสอบได้เงินประมาณแด่ขั้นชอง ประมาณพันพันชองร้อยบาทบ่ดีกว่าบ่ได้พอได้ซื้อนมลูกเนาะได้นมลูกสามกล่องเป็นสามกล่องใหญ่เลยทิ้งแข้งพอแห้งยัางโมขิดเห็นบ่ชิงแข้งพอแห้งกะเกินไปเท่าได้ขิดกับไม่ได้ขิดเงินให้บันจรดเลยเวลาเอาไปซื้อของเวลาพาไปอาบน้ำพาไปกินข้าวบ๊ายบายจ้าไปเห็ดกินนะเขาแล้วก็บรรสบายเป็นวัดเป็นวิทย์อีก มื่อนีฝัดมีงานสุขขอนาสาวเนาะงานรอบแรงพี่น้องเอ,อ้ยเจ้าหน้ยกับหาเฮดอยู่กินน้ำเขาเอีกแล้วอีเบะกับไปผู้มไม่ผู้แตดประเด็กวกันนั้นเอาเป็นไปเท้ไวอันนี้เทออกจากของแล้วพี่นอ้องไอโตมันยังเป็นอยอดล่างนำนะ้ำไว้เนาะคนขายถึกถือพี่น้องเลยน้อยน้อยสิบบาทเลง เทบตาสร้างพ่อค้าแข่งอีกเวลาเขาไปซื้อคลองเขาอยู่ตลาดมาสร้างอยู่เฮือนเจ็ดขีดเวลาเขาไปคายคองให้เขาเนี่ยโอ้ยกะเจ้ากะเจ้าซื้อไปคายต่ออยู่ฝั่งไทยพี่น้องพอจนขายไปก็ลายตืมเนาะขึงกระสอบได้สิบเอ็ดโลลูกป,ป่ะเงินมาพันเอ็ดพันสองพี่น้องพอได้ซื้อนมลูกพอได้ซื้อนมลูกได้สามกล่องน่อยสามกล่องน่อยก็กิกนได้สิบหาวันพี่น้องเอ้ย ห่อละหาล้า้ออันกล่องละห้าร้อยห้าสิบก,กิ๊กนะกินได้สิบห้าวันนี่แหละอึง่งสิบเอ็ดกิโลบอกลายๆห,ห,หนึ่งตัวคนขายแบบนี้ตัวมันตายมันเต็งกันแล้วมันตายพี่น้องเอาไว้ให้แม่เพิ่นเห็ดประแดกอึงนะ่งเนาะเวลาเห็ดประแด็กอึ่งแล้วก็บ่พอกันกินพี่น้องลาย้ำไห่ย,ย้ำนานะแซบได้ประแด็กอึง่งนี่พี่น้องตมันตายหลายตึ๊บ ต,ตัวมันยังเป็นอยู่เนาะนี่ผนเจาะแล้วเลรอเนาะพี่น้องผนกำลังใส่ล้มล้มเป่าน้าึ้นมาลองเบิ่งใส่ล้มเป่าหน้ามันนี่มันน้าทีเนล้่างนี่ดิแต่หน้ามันน้่ย่หามันต้องรองใช้เวลาแล้ว น้ำเตือเว้นเบิร์ดเปินเงไงบ้าอันนี้สิเป็นน้ำที่เป็นร่างขอ้อร่างหูมันต้องพี่<อ>น้องน้ำบาดาลแท้ๆจากชีวีชีวีหรือวก่าือกวบหูเจ้าาว่าร่างใส่เวลาซ่องเสมือผู้ใด้น้ำสิใสเนาะ กว่าจะสางเถือนเถางยังใหม่น้ะมันามมายังเป่ปาหลายๆปะเ,เห็นเป็นเถื่อทองทำมือทำนน้ำใสๆได้ทองคำวันแรกนี่ยังคุ้นๆยังใสปะได้เลย m, ลสี่สิบเมตรพี่น้นงองราคาซ้ำเตอนท่านละยังว่าใส่เดียวกันกับป่ะจั์ กระถาเบิ้งของคุณละลายหมู่น้กยังไงสิเบิ่งวะนระานาของเขาเนาะใหม่ๆเปสิกระหู้ยุวมันมียุ่นาำแต่ว่ามันกับพวอคนลายดอกแต่ว่าเวลาเขาใส่งานจริงคุณคสิหูวนามมันมีขนาดใด เล็กเจาะพันก็นมีแต่ทงนี่เนาะก็เลยได้40เมตรเต็มทีม่พี่้อง จักรได้น้ามันเองจักรได้น้ามันทีนี้อยู่่อแล้วเนาะพี่ดายกำลังเป่าจอดมาดสรุปกับมี่อยู่ขรั่งหน้าแต่กาแ้วเดินนะมันพอคอยมีลายกับมี่ โคล่อพี่น้อง,งบรินัทพี่น้องคืมคืมคืมกองแดดฮอนอ้าวลายเด็ในสต็อก ok เลยคืมยยาแต่ลมแห้งเลยเน,นาะแะดดฮอนแดดอ้าวราคาที่จะบ,บาดานกับหนึ่งหมื่นสองพันบาทน้องพี่น้องหนึ่งหมื่นสองพันบาทกับเป็นขอ่อขอของคนเองเนาะ ใส่ได้จะลวดพี่น้องเลยแต่โอเคแนะ้วพี่น้องสำหรับคลิปนี้พอจบไปสนุกกว่าเดอ้อพี่นอ้องขอบคุณคลิปหนาเดอ้อฝากกดไลค์กดแชร์กดซับสไครต์แล้วกดใส่ก,กระดิ่งให้เดอ้อพี่น้องสุดทพุพานกันอย่าก,กดข้ามโฆษณาเดอ้อขอบคุณทุกแบบพี่น้อง FC บ้านคุณติดตามหับสมเดอ้อสำหรับคลิปนี้ยพอตัวลาไปแล้วสบายดีสวัสดีเดอ้อพี่น้องเลย